เดี๋ยวนะเล่นกับคนดูคนละหนึ่งตาเปลี่ยนไปเรื่อยๆวนไปถ้าลงไปตายเร็วก็ รอใหม่ให้ถึงรอบเราความคิดอย่างนี้ดีไหมครับอ๋อนี่สำหรับการเปิดให้คนเล่นใช่ไหมโอเคโอเคอันเนี้ยอันเนี้ยเป็นความคิดที่ดีนะเว้ยเป็นความคิดที่เจ๋งถึงกับเจ๋งสุดๆถ้ามัน perfect เข้าใจปะในกรณีนี้นะผมเล่นกับคนดูคนละหนึ่งตาเปลี่ยนไปเรื่อยๆวนๆไปถูกต้องปะอ่ะ แน่นอนเว้ยใน2ชั่วโมงได้เล่นมากกว่า1คนได้เล่นมากกว่า8คนแน่นอนแต่ เหตุผล แบบนั้นอ่ะข้อเสียของมันคืออะไร สำหรับที่มันไม่อุดมคตินะหรือว่าไม่ perfect <laughs> เหตุผลก็คือฟังผมดีนะ ใคร จะนั่งรอ คนเล่นจนจบ น้อยมากอาจจะมีคนรอผมหมายถึงมันหมายความว่าอะไรใช่ไหมหมายความว่าสมมตินะผมเล่นกับคนดูไป2คนแล้วเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น ตายด้วยความเร็วสูง ไอ้2คนถัดไปที่ต้องเล่นเฮ้ยพี่ผมกำลังเข้าเกมครับเฮ้ยพี่ผมกำลังเล่นอยู่ คนต่อไปมาเลยเล่นเอาคนอื่นต่อไปมาเลย อ่ะผมพูดถึงในกรณีแรกก่อนนะ กรณีเข้าเกมอยู่นั่นหมายความว่า คอมเราเท่าไหร่ก็ไม่รู้ถูกต้องไหมผมไม่สามารถรู้สเปคได้อย่างน้อยก็คือรอ2นาที2นาทีอาจจะ ไม่เยอะมาก แต่สำหรับคนที่นั่งรอดู stream อ่ะเข้าใจปะคือคนมาดู stream ผมอาจจะไม่ใช่แค่มารอเล่นอย่างเดียวเขาอาจจะมาดูผมยิงอาจจะมาดู gameplay เกมภาพรวมหรืออาจจะมาดู step ของผมนั่นหมายความว่า2นาทีเขา มีค่าถูกต้องปะ ทำให้เขาไม่อยากรอแล้วก็ออกไป อันนี้คือเหตุการณ์ที่ผมเจอมันจะเป็นอย่างนั้นเสมอ เหตุการณ์ที่2คือเหตุการณ์ที่เขากดไปก่อนแล้ว แล้ว ต้องการที่จะผลักให้คนถัดไปคือคนที่5คนที่6ถูกต้องปะจะมาเล่นเอาละสมมติว่า1คนเข้าช้าอีก1คนเล่นอยู่ หมายความว่าผมรอ1คนส่วนอีก1คนผมต้องไปหยิบจะเป็นคนที่5หรือคนที่6ล่ะ ต้องเสี่ยงดวงกันแล้วเพราะปกติตอนนั้นคือจับคู่2คนมา ถูกต้องปะ นั่นหมายความว่าต้องเสียเวลาเพิ่มเข้าไปอีกในการจับหัวก้อยปุ้ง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 หรือเปล่าหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ ปรากฏคนเล่นคนแรกออกมาให้ได้ เสียเวลาแล้วนั่นเสียเวลาเท่าไหร่5นาทีหรือเปล่า 2-3 นาทีหรือเปล่าแต่ สิ่งที่ผมอยากจะบอกจริงๆก็คือ การเสียเวลา ทำให้คนที่เขาอยากดู gameplay ของผมอะออกไป ถูกต้องปะอันนี้คือสิ่งที่ผมเจอมันจะวนกลับไปข้อแรกอะว่า ทั้งสองข้อนี้คือเสียเวลา การเสียเวลาการไม่ยอมเล่นเกมสักทีทำให้เขาเรียกยอดคนดูอะหายไปเพราะ พี่คนนี้สนใจแต่เด็กสนใจแต่ไม่ใช่เด็กดิสนใจแต่คนที่เขาอยากเล่นด้วยจนเฮ้ย นี่มันคือเกมอะไรกูต้องได้ รอดูถึงเมื่อไหร่วะไอ้นี่มันจะพร้อมอีกเมื่อไหร่วะ ไอ้คนนั้นมันจะพร้อมอีกเมื่อไหร่อะแล้วพอสมมติว่าตายลงไปจบเกมแล้วเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีกอะนี่ต้องเสียเวลา5 นาทีในการรอเหรอนี่ไปดูช่องอื่นดีกว่าเปล่า ถูกต้องปะทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เว้ยอันนี้คือภาพที่ผมคิดเพราะสิ่งที่ผมคิดคือสิ่งที่เคยเกิดขึ้นจริงมาก่อนแล้วผมก็มา adapt อีกทีนึง กลั่นกรองจากเขาเรียกอะไรอะสามเหลี่ยมบนลงมาเป็นสามเหลี่ยมล่างตกตะกอนมา <laughs> นี่คือสิ่งที่ผมคิดเว้ยแล้วก็อย่าไปคิดมากที่ผม เล่นเสียงอะไรเงี้ยคือผมแค่อยากให้มันได้อรรถรสอย่างเดียว ได้ ผมมาดู gameplay ครับแต่ถ้าได้เล่นด้วยก็ดีไม่ได้เล่นก็ไม่เป็นไรครับใช่ไหมเห็นไหมทุกคนมาดู gameplay หลายคนมาดู gameplay คน stream มีความสุขคนดูก็สุขตามครับ ใช่ถูกต้องถูกต้องถูกต้องคือ ผมเป็นคนที่ไม่ชอบให้คนอื่นรอเว้ย นั่นหมายความว่าเฮ้ย ผมต้องมานั่งรออย่างเงี้ยนั่นหมายความว่าคนอื่นจะต้องรอผมด้วยใช่ไหม ผมรอ2คนเพื่อที่จะมาเข้าคิว กับอีกกี่คนไม่รู้ที่กำลังรอผมเล่นอยู่ถูกต้องปะ คน snipe คนอะไรก็แล้วแต่อ่ะคือเขาก็รอเอ้ยเมื่อไหร่จะกดวะ ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยอันนี้คือสิ่งที่ผมเจอนะใช่ใช่ถ้าทำให้รอก่อน stream ไม่รู้เรียกว่าอะไร10 นาทีก่อน stream เป็นเวลาที่ รอให้คนที่จะเล่นเกมให้แล้วก็ต่อคิวค่ะพิมพ์แชทก่อนได้ก่อนแบบนี้แหละครับพอได้ไหมถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรครับผม ถ้าทำให้รอก่อน stream ไม่รู้เรียกว่าอะไร overlay เหรอใช่ไหม เวลาที่รอให้คนเล่น จะเข้าเกม อันนั้นอ่ะสุดท้ายแล้วนะฟังผมนะคือผมอ่ะ respect ความคิดเราเว้ยนั่นก็คือวิธีแก้ไข สำหรับ10 นาทีแรก ฟังผมดีนะ สมมติวันนี้มีคนจะเล่นกับผม10 คน พี่ครับเล่นด้วยพี่ครับเล่นด้วยพี่ครับเล่นด้วยอ่ะผมเรียงอันดับ1 ถึง 9แล้ว เอ้ย1 ถึง 10อ่ะคนที่1คนที่2มาเข้ามาก่อน อ่ะอย่างน้อยผมก็รอ10 นาทีนะ แล้วคุณคิดดูนะเหตุการณ์มันจะเกิดซ้ำขึ้นเหมือนเดิม คิวที่3คิวที่4หรือแม้แต่คิวที่5คิวที่6เขาทำอะไรอยู่3 4 5 6ผมพูดแค่นี้นะคนที่3คนที่4คนที่5และคนที่6เขากำลังนั่งทำอะไรอยู่ น้อยคนนะที่จะรอผมกดเข้าเกมนั่งรอผม แบบ โอเคว่ากูรอ ถึงแม้พี่เจมส์เขาจะเล่นกับคนที่1คนที่2เป็นแชมป์ก็เถอะ กูจะรอเนี่ย กูจะเข้ากูจะรีบเข้าเกม กูจะรีบเข้าเกม กูจะรออยู่เนี่ย มันจะมีสักกี่คนที่ทำแบบนั้น เพราะเหตุการณ์ในเกมมันไม่เคย fix เวลาเว้ยสมมติว่าผมบอกว่าเอ้ยอีก15 นาทีเจอกันคนที่3คนที่4 อันนี้ง่ายแต่ มันทำไม่ได้เพราะเกม มันไม่สามารถบอกได้ว่าเฮ้ยวันนี้15นาทีจบเฮ้ยแมตช์นี้15นาทีจบเฮ้ยแมตช์นี้10นาทีเฮ้ยเดี๋ยวแมตช์นี้ลงไปตายคนที่3คนที่4อย่าเพิ่งเล่นนะรอก่อนรอก่อนตายไวแน่นอนรอก่อน ไม่มีใครคิดอย่างนั้นเว้ยทุกคนที่เป็นคนดูอ่ะทุกคนรักเวลาของตัวเอง ทุกคนต้องการที่จะ save เวลากับตัวเองถึงแม้ว่าอยากเล่นกับผมมันไม่มี คนอ่ะไม่มี 100% หรอกที่จะแบบว่าเข้าเกมรออ่ะแล้วก็อ้าวพี่ครับผมรอเล่นละ มาดิพี่ 3-4 ผมพร้อม มาครับ มา มันมีแต่มันน้อยน้อยมันแบบมันน้อยจริงๆอ่ะแนะนำให้ปรับเว delay เป็น1วิไป ให้คนที่ดูเข้าไป snipe ได้เลยแบบเดียวกันทุกคนหมดปัญหาเจ้าอันเนี้ยไอมิดมึงเคยดู stream ใน Discord ปะ stream ใน Discord อะ delay น้อยมากเว้ยแทบจะเป็นวิ2วิ แต่ปรากฏว่า ภาพในเกมอะ มันจะไม่ชัดเว้ยคือกูจะพูดกระตุกภาพในเกมจะกระตุกโหลดเป็น bit อะเข้าใจปะจำตอนที่ bitrate 3,000 ได้ปะล่ะที่แบบภาพมันแตกๆอะ อารมณ์นั้นเลยเว้ยมันจะคืออารมณ์นั้นเลยคนจะดูไม่รู้เรื่อง ซึ่ง ถ้าคนดูไม่รู้เรื่องคนมันจะดูไหม ถูกต้องไหมผมไงรอได้วิธีแก้ง่ายมากแค่ดู YouTube รอแค่เนี้ยใช่ผู้มาจูจูเราเป็นความคิดที่ คือหนึ่งคน ไม่ใช่ดิล้านคนล้านความคิดอะนึกออกปะ ถึงแม้ว่าผมตอนเนี้ยนะผมพูดเล่นๆนะตอนเนี้ยผมให้ทุกคนคิดเลข1ใน10ในหัว1ถึง10นะผมให้ทุกคนอะเลือกขึ้นมาตัวเลขหนึ่ง แล้วก็พิมพ์มา น้อยคนที่มันจะตรงกันเว้ยนั่นหมายความว่าการที่จะมารอผมเนี่ยมันก็น้อยอีกเหมือนกันเข้าใจไหม เห็นไหมทุกคน8ทุกคน6ใจผมอะคิดว่าเลข2เว้ยแต่ผมแค่ไม่ได้พิมพ์ไปเท่านั้น แค่1ถึง10อะแค่ตัวเลข1ถึง10นะ แค่พิมพ์กันเล่นๆอะ มันยังยากเลยเห็นปะคือ แน่นอนเว้ยคนเรามันคิดไม่เหมือนกันอยู่แล้ว แล้วเข้าห้องซ้อมรออะครับให้พี่เรียกตอนถึงคิวคือ อันเนี้ย มันต้องแล้วแต่คนที่มาเล่นอะเข้าใจปะคือผมจะไปบังคับเขาไม่ได้บอกว่าเฮ้ย ไอคนที่1คนที่10ถึงคนที่10น่ะเข้าห้องแชทเข้าห้องซ้อมรอไว้เลยนะ แล้วเดี๋ยวผมจะเรียกอีกทีนึง มันไม่มีใครทำอย่างนั้นหรอกถึงแม้จะทำนะเอาฟังผมนะถึงแม้จะทำเว้ย สมมตินะผมแชมป์ทุกตายนะผมแชมป์ตา15ทีแล้วกัน10คนก็คือ5ตี้ ผมแชมป์ไป4ครั้ง15คูณ4คือ1ชั่วโมง เพื่อนๆคิดว่าคนที่9กับคนที่10เขาจะรอ1ชั่วโมงในห้องนี้ปะ ในห้องซ้อมปะ ก็คือเข้าใจที่ผมจะสื่อปะคือแบบว่าเราไม่สามารถบังคับคนได้อะคือโลกนี้มันไม่ได้อุดมคติขนาดนั้นอะ นึกออกปะคือแค่เกมเอาระบบสร้างห้องมาทุกอย่างก็จบ จริงๆมันเอาเข้ามาแล้วเว้ยแต่มันไม่ได้เปิดให้มันเป็น global มันเปิดเป็นเพียงแค่ private แต่ละคนที่มีโค้ดเท่านั้น ซึ่งผมมันไม่มี แค่นั้นเองเว้ยมัน นี่อยู่แล้วอะคือ เขาเรียกว่าอะไรวะ อ่ะคุณลองคิดดูนะ ผมอะอยากเห็นภาพนี้มากเลย ทุกคนฟังผมดีๆนะรวมถึงคนที่อยากให้ผมเล่นกับคนดูด้วย ผมฝันภาพนี้มาก คือภาพที่ผมปิดเขาเรียกอะไรเล่นสมมติผมเล่นถึง4 ทุ่มครึ่งนะเสร็จปุ๊บอ้าวทุกคน ผมเรียกเลย ผมบอกทุกคน ผมจะสร้างห้อง ผมรอ5 นาที มา นั่นหมายความว่าอะไร ทุกคนจะกวนเข้ามาเว้ย4 ทุ่มครึ่งปุ๊บเอ้าเชี่ยตอนนี้พี่เจมส์เรียกว่ะกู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 กันเข้ามา นั่นหมายความว่าอะไร57คนไม่รวมผมนะไม่รวมที่ผม57คน กำลังจะมาเล่นด้วยกัน แถมเขาหนึ่งในนั้นหนึ่งในคนนั้นอาจจะเปิด stream เพื่อมาดัก snipe อยู่ การ snipe เป็นสิ่งที่สนุกเว้ยคือผมชอบที่จะโดน snipe มันเหมือนกับว่า ผมเป็นคนชอบยิงคน ผมเป็นคน ชอบในเรื่องของการยิง ผมไม่ชอบเดินเดินเตะเตะอะแบบ เมื่อไหร่เจอคนอะไรเงี้ยคือผมไม่ใช่คนประเภทนั้น คือผมแบบเฮ้ยเชียร์มาดิถ้าเกิด snipe จริงนั่นหมายความว่า ผมไม่ต้องเดินไปไหน ผมแค่เตรียมตัวให้พร้อมกับการยิงถูกต้องปะเอาผมรออยู่ที่เดิมอะแล้วก็รอยิง หรืออาจจะโดนยิงฆ่าตาย ก็แล้วแต่เว้ยแต่คือสุดท้ายแล้วเฮ้ยผมไม่ต้องเดินไปไหน นั่นคือสิ่งที่สนุกที่สุดที่ผมต้องการ ที่ผมอยากให้มันเป็น ที่ผมอยากให้มันสร้างห้องได้ เพราะผมอยากได้ภาพแบบนั้นเว้ยอาจจะไม่ต้อง snipe ผมอาจจะแบบ เล่นไปของตัวเอง แต่เชื่อผมเถอะ57คน57คนนะจะไม่มีสักคนเลยเหรอที่มา snipe ถูกต้องปะในเมื่อเฮ้ยห้องก็ห้องเดียวกัน stream ก็ stream ให้เห็น ใครจะอดใจไหววะอาจจะมีแหละโอ้ย respect ไม่ snipe เล่นด้วยตัวเอง ก็แล้วไปมันก็ตอบได้หลายอย่างแต่ผมบอกอ่ะ1 ถึง 10ยังไม่มีใครพิมพ์เหมือนกันเลยใช่แต่ถ้าเกิดมันมีระบบสร้างห้องเมื่อไหร่ก็ รู้กันเจอกันแน่